SN850 แรงแล้ว SN850X แรงกว่า ถ้าคุณดูง่ายๆเลยอย่างที่เขาเคลมไว้หน้ากล่องนะครับ sequential read ของเขาจาก 7,000 ขึ้นมาเป็น 7,300 ครับ sequential write IOPS อะไรทั้งหลายก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน และอีกหนึ่งสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือความจุที่เขามีให้เลือกซื้อครับ ก็คือจากของเดิม SN850 เนี่ยจะมี 500 กิก 1 TB แล้วก็2 TB แต่ใน SN850X จะมี 1 TB ความจุเริ่มต้นขยับขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็2 TB แล้วก็4 TB นั่นเอง แล้วมี 2 ออปชันให้เลือกใช้ครับ ก็คือรุ่นที่เป็น M2 ธรรมดานะ เป็นแบบว่าแผงวงจรเปลือยๆเลยกับรุ่นที่มี Heatsink ติดมาให้จากโรงงานนะครับ อย่างเช่นที่ผมถืออยู่ตรงนี้ก็คือเป็น SN850X 2 TB ที่มี Heatsink ติดมาให้นะครับ Heatsink ของเขาเนี่ยคือเขาตั้งใจออกแบบมาให้ใช้กับ Play 5 นะด้านหลังของกล่องของเขาเนี่ยเขาเขียนไว้เลยว่าสามารถเอาไปใส่ Play 5 ได้นะเพราะว่า Play 5 มันสามารถอัพ SSD ได้ แล้วก็ต้องใช้ SSD ที่มี sink นั่นเองตัวนี้ก็เอาไปใส่ได้ไม่มีปัญหาอะไร หรือว่าถ้าใครจะเอามาใช้กับเครื่องเดสก์ท็อปก็ใช้ได้ครับไม่มีปัญหาอะไรเช่นเดียวกันเพียงแค่คุณต้องระวังเรื่องความสูงของมันสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าพอมันมี sink เนี่ยมันจะสูงกว่า SSD ปกติทั่วไปทำให้อาจจะปิดฝาไม่ได้ หรือว่าปิด sink เดิมของบอร์ดไปไม่ได้นะครับแต่ถ้าบอกว่าใครซื้อรุ่นมี sink ก็น่าจะโชว์ sink ของมันอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ งั้นมีอีกหนึ่งเรื่องก็คือดูให้ดีๆว่า M2 ของคุณเนี่ยตัวสล็อตต้องอยู่ทางด้านขวานะครับแล้วก็น็อตอยู่ทางด้านซ้ายนะเพราะว่าถ้ามันกลับด้านกัน SSD ของคุณก็จะกลับหัวแล้วคุณก็จะอ่าน WD Black ไม่ออกแต่ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้ครับไม่มีปัญหาอะไรกลับหัวแล้วข้อมูลมันไม่ได้ตกลงมานะครับมันก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับแล้วเรื่องของความเร็วของเขาครับ เรียกได้ว่าประกัน 5 ปี PCIe 4.0 คือไม่ใช่อะไรมันคล้องกันเฉยๆประกัน 5 ปี PCIe 4.0 อ่ะ SSD ตัวนี้เป็น PCIe 4.0 ครับแล้วความเร็วที่มันทำได้ก็เรียกแทบว่าจะตัน PCIe 4.0 แล้วนะครับหน้ากล่องเขาเคลมไว้ 7,300 นะครับแต่เท่าที่ผมทดสอบใช้จริงมาเนี่ยจะได้ประมาณ 6,900 เมกะไบต์ต่อวินาทีครับคือใกล้เคียงแล้วแหละนะครับส่วนค่า write นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 6,000 กลางๆนะครับก็ขึ้นอยู่กับคุณกดอะไรยังไงตอนไหนลง OS ไหมอะไรแบบนี้หลายๆปัจจัยแต่ถามว่าเร็วไหมเร็วมากๆแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าจะไปใช้กับเครื่องเก่าที่เป็น PCIe 3.0 ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันเพียงแค่ความเร็วสูงสุด ที่มันจะทำงานได้เนี่ยมันก็จะทำงานแค่ PCIe 3.0 นะครับก็อาจจะช้าลงนิดนึงแต่ความแจ๊ะยังคงอยู่เหมือนเดิมนะทีนี้เล่าให้ฟังอีกหนึ่งอย่างตอนที่ผม test เรื่องของ cache นะตอนที่ว่า SSD เนี่ยเวลาเราจะเขียนข้อมูลเยอะไปแค่ไหนมันถึงจะความเร็วตกอะไรแบบนี้นะครับผมก็ต้องเอา SSD 2 ตัวครับ อ่านข้อมูลจาก 2 ตัวนั้น มาเขียนลงตัวนี้ตัวเดียวเพื่อที่จะ test เรื่อง cache ว่าเมื่อไหร่มันจะเต็มเมื่อไหร่ความเร็วมันจะตกนะครับ ซึ่งผล test ที่ได้ออกมานะครับ cache ของมันจะอยู่ที่ประมาณ 600 กิกะไบต์ครับ คือหมายความว่าคุณต้องเขียนไฟล์ลงไป 600 กิกอะความเร็วมันถึงจะตกลงไป ซึ่งพอความเร็วมันตกลงไป ตกลงไปเหลือ 1,500 เมกะไบต์ต่อวินาทีครับ นี่คือความเร็วตกแล้วของมันนะ ยังเร็วกว่า SSD รุ่นอื่นอีกอะคือเร็วกว่า WD ตัวอื่นรุ่นเก่าๆด้วยซ้ำนะคือผมว่า เราพัฒนามาไกลมากแล้วอะสำหรับเรื่องของ storage คืออันแค่นี้ความจุเท่านี้ความเร็วขนาดนี้มีไฟ RGB ด้วยครับ ใช่ครับ SSD ตัวนี้มีไฟ RGB สำหรับรุ่นที่มี sink นะ คือบน sink ของเขาอ่ะมันจะมีใสๆตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นไฟ RGB ครับ สามารถตั้งได้จากโปรแกรม WD Dashboard ของเขาในที่ผมเปิดอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ คือถ้าคุณใส่ลงไปในเครื่องเป็น SN850X นะครับ จาก 4 หัวข้อมันก็จะมีหัวข้อสุดท้ายเพิ่มขึ้นมาว่า RGB นะครับ คุณเอาไปปรับไฟอะไรยังไงได้ตามสบาย หรือว่าจะปิดไม่ให้มันติดไฟ ไฟติดก็ได้นะครับ แต่พูดถึงเรื่องติดไฟพูดถึงเรื่องอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิของเขานะครับ เรียกได้ว่าติดไฟครับ ตัวนี้ติดไฟจริงๆนะครับ 80 องศาครับสำหรับคนที่เอาไปใช้แล้วไม่มีลมผ่านมันเลยนะครับ คุณใช้ชุดน้ำคุณไม่มีพัดลม คุณไม่มีอะไรแล้วแบบในเคสลมนิ่งๆเลย น้องสามารถร้อนขึ้นไปได้ถึง 80 องศาครับ เท่าที่ผมทดสอบมาตอนที่ว่าโยนไฟล์ 600 กิกอะไรนั่นแหละนะฮะ แต่ถ้าบอกว่าคุณมีลมให้มันเล็กๆนะครับ ลมอาจจะแบบว่าผ่านมาจาก heat sink CPU หรือแบบว่ามีพัดลมเคสเป่าอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ น้องเย็นทันที น้องเหลือ 50 องศาทันที คือเย็นแบบว่า สบายใจขึ้นมาทันทีนะครับ ดังนั้นถ้าใครจะเอาตัวนี้ไปใช้นะครับ ก็หาลมเป่าให้น้องสักนิดนึงนะครับ ก็จะใช้ได้นานไม่ต้องมาห่วงเรื่องความร้อนเรื่องอะไรแบบนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งนี้คือผม test ใน2 TB ตัวนี้นะ คือรุ่นอื่นอาจจะได้ผลที่แตกต่างกันไปนะ แต่ตัวที่ผม test ก็ได้ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็จบแล้วเพียงเท่านี้สรุปได้ว่า SN850X ตัวเนี้ย สุดสุดมากนะครับ คลิปนี้ไม่ได้สนับสนุนด้วย WD เพียงแค่เขาส่งมาให้ผมลองเล่นเฉยๆนะครับแล้วแบบประทับใจนะคือแบบว่ามันมาไกลมากๆสำหรับเรื่อง storage สำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ ก็จบแบบนี้เลย จบไปแบบนี้เลยนะครับ